สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะอาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยาม กลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ แล้วก็วันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนสิงหาคม ปี 2567 นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไร ก่อนอื่นเลยอาจารย์ขอเริ่มต้นสำหรับไพ่พลังงานหลักนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ขอเริ่มต้นที่ใบที่ 1 กันเลยนะคะ ใบที่1นะคะได้ไพ่ Chariot ค่ะนักรบนักสู้นะคะ เดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ชาวกรกฎทุกท่านนะคะ ถึงเวลาออกรบออกศึกแล้วนะคะทำให้เต็มที่ บางคนจะมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศ บางคนมีเกณฑ์การชีพจรลงเท้า อาจจะมีเกณฑ์การติดต่อการเจรจาลูกค้าลูกขาย หรือผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะเลย การเดินทางนี้จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณบางคนมีเกณฑ์การเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับยานพาหนะ นะคะ เช่นการขายรถนะคะ การทำงานเกี่ยวข้องกับการ connection การแบบติดต่อ เช่นโลกโซเชียลนะคะ หรือจะเป็นในลักษณะของการทำงานเกี่ยวข้องกับการ เหมือนเดินทางนะคะ อย่างเช่น อาจจะเป็นทุกยวดยานพาหนะเลยนะคะ เดือนนี้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องของธุรกิจนำเข้าส่งออกด้วยก็เช่นเดียวกัน เดือนนี้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงนะคะสำหรับชาวกรกฎนะ แล้วก็ใครที่มีความปรารถนาอยากที่จะซื้อรถในเดือนนี้ คุณสามารถซื้อรถได้นะคะ ชาวกรกฎ เดือนนี้คุณจะได้รถที่ดี คุณจะมีเกณฑ์ได้เขาเรียกว่าโชคลาภนะคะ มีเกณฑ์ได้รถใหม่ยวดยานพาหนะใหม่นะคะ มาดูใบที่2กันเลยนะคะ ใบที่2ว้าว อัศวินถือเหรียญนะคะเดินทางแล้วได้โชคได้ลาภมีเกณฑ์ไปเจรจาแล้วประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์มีโภคทรัพย์สมบูรณ์นะ ใครเป็น นายหน้า ใครเป็น ทำงานเกี่ยวข้องกับ นักขายต่างๆ เกี่ยวข้องกับต้องไปเจรจาธุรกิจการลงทุนนะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงเลยค่ะ ในเดือนนี้นะคะ หรือเจรจาดีจะมีโชคนะคะ มาที่ใบที่3ค่ะ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องการงานเช่นเดียวกัน ราชินีถือไม้เท้านะคะ จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความสำเร็จด้านการงาน นะคะ โอกาสการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ ใครที่เป็นทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การงานที่ตั้งใจเอาไว้ว่าเดือนนี้จะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ นะคะ จะมีเกณฑ์สูงมากๆนะคะ ดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยในเดือนนี้นะคะ มาดูต่อใบถัดมานะคะ อัศวินถือไม้เท้า อย่างที่บอกเดือนนี้ดวงโดดเด่นในเรื่องของการงาน ถ้าคุณมีโปรเจกต์อะไรที่คุณคาดหวังเอาไว้ คุณทำเต็มที่นะ เดือนนี้บอกเลยว่าจะสุดปังมากๆนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ ใบสุดท้าย โอ้คุณเซนแม่นด้วยนะ เดือนนี้ถ้าคุณสวดมนต์ไหว้พระจะดีมากนะ ดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะ จะได้รับคำเขาเรียกว่าพรอันประเสริฐจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะดลบันดาลประทานพรให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลย แล้วก็เดือนนี้อาจารย์แนะนำพระคาถาชินบัญชรพาหุงมหากา สวดเสริมสิริมงคลนะคะ ดวงชะตาฟ้าเปิดนะ แล้วก็จะมีเซนส์ที่ดีด้วยนะคะ จะฝันแม่น จะมีลางสังหรณ์ดี จะมีเซนส์ที่ดี ไปติดต่อการค้าการทำธุรกิจต่างๆ ก็จะมีเซนส์แม่นในเรื่องของเขาเรียกว่าการเจรจานะคะ แล้วก็การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ดวงณเมตตานะคะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะ มาดูต่อสำหรับพื้นดวงกันเลยนะคะ พื้นดวงของชาวกรกฎจะเป็นเช่นไรนะคะ เริ่มต้นที่ใบที่1กันเลยนะคะ ตนุตัวตนของเรา ชาวกรกฎนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความกังวลใจอยู่บ้างนะ บางครั้งบางทีจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ ช่วงต้นเดือนอาจารย์บอกเลยว่า boost energy เยอะๆ คุณกำลังจะมีโปรเจกต์สำคัญงานสำคัญเข้ามาแล้ว ดังนั้นคุณอาจจะต้องแบบว่าเหมือนกับเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองเพื่อที่จะเปิดรับพลังงานใหม่ๆเข้ามาในเดือนนี้นะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะคลุมเครือ นะคะ แต่ถ้าความสัมพันธ์ไหนที่ทำให้คุณรู้สึกคลุมเครือหรือไม่มั่นใจไม่แน่นอนนะ อาจารย์บอกเลยว่าความสัมพันธ์นั้นจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะถูกเคลียร์ออกไป เดือนนี้จะเปิดทุกอย่าง อย่างที่บอกว่าคุณได้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครที่ไม่ใช่จะมีเหตุออกไปจากชีวิตนะคะ ใครที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ ทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเหมือนพยายามที่จะ ทำให้คุณเสียหาย พูดถึงในเรื่องของภาพรวมด้านอื่นด้วยนะ ที่ไม่ใช่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เช่น มีการแบบว่าร้ายหรือว่านินทาเรานะคะ เขาจะแพ้ภัยไปเอง ดังนั้นเนี่ยอาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งว่าคุณตั้งมั่นในคุณงามความดีเอาไว้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จไม่ต้องไปกังวลจนมากเกินไปนะคะ สำหรับใบที่2ในเรื่องของการเงิน เดือนนี้ดวงเด่นในเรื่องของนักพูดนักขายนักเจรจา ดาวพุธโดดเด่น ดังนั้นห้ามพูดอะไรที่ขัดโชคขัดลาภตนเอง นะคะ มีปิยวาจาการเจรจาชนะเลิศนะคะ ดังนั้นต้องมีสติว่าเราจะไปพูดยังไงทำยังไง นะคะ เจรจายังไงให้ประสบความสำเร็จ อาจารย์แนะนำพระคาถาเมตตามหานิยมของสมเด็จพระพุทธจารย์โต แนะนำพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ สวดเป็นเมตตาธรรมสำหรับตนเอง พระคาถาบูชาพระศรีวลีได้นะคะ ขอพรนี้จงนำผลให้คุณประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าเราจะไปเจอกับใครที่ค่อนข้างพูดอะไรที่ไม่เข้าหูเรา ให้พยายามจับจุดและเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ คุณอย่าไปตามกับอารมณ์เขา เพราะมันจะไม่ได้ดีกับตัวเรานะคะ ถ้าเราตั้งมั่นในวัตถุประสงค์ที่เราจะต้องไปเจรจาแล้วเอาให้ปิดดีลให้ได้เจรจาให้สำเร็จ นี่ใบตัวช่วยมาแล้วนะคะ อย่างไรก็ตาม นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้คุณ ไม่ว่าจะเดินทางไปทิศไหนทางไหนไปเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ เจรจากับหุ้นส่วนคู่ค้า คุณก็จะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า เหมือนทุกอย่างเปิดทางให้กับคุณ นะคะ อย่างที่บอกไปด้วยพุทธคุณณเมตตานะคะ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูให้ความช่วยเหลือ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเจรจาตามมาในเดือนนี้ด้วยนะคะ ทำให้ดีทำให้เต็มที่นะ สำหรับครอบครัวกันบ้าง ครอบครัวพันธุ ครอบครัวในเดือนนี้คุณจะกังวลเป็นห่วง นะคะ ญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งแม่ หรือคุณแม่ นะคะ บางคนจะห่วงในเรื่องความเจ็บป่วยของคุณแม่ดังนี้ต้องดูแลในเรื่องสุขภาพของท่านนะคะ หรือบางคนคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยแล้วนะคะ ก็ให้ทำบุญ นะคะ กับให้ท่านนะ ขอพรท่าน พลังกตัญญูตาพลังของมาตา นะคะ ท่านจะคอยคุ้มครองเราเสมอ นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใดก็ตามทำบุญและอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับท่านนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ พูดถึงในเรื่องของข่าวดี ข่าวดีเข้ามาในครอบครัวก็คือ บางคนนะคะ จะมีเกณฑ์มีสมาชิกใหม่ นะคะ จะมีลูกมีหลานนะคะ มีโอกาสของการที่จะมีการขยับขยายครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ ข่าวดีความเป็นมงคลนะ ถ้าคุณผู้หญิงชาวกรกฎนี่คือสุดปังนะ เดือนนี้คุณดวงราชินีไม้เท้านะ ประสบความสำเร็จเรื่องการเรื่องงานนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณดีมาก อันนี้มาต่อเลยสำหรับปุตตะบริวารช่วงนี้ งานค่อนข้างเยอะคุณต้องแบ่งสรรปันส่วนจัดการให้ดีนะ ใครทำอะไร อย่างไรแบบไหนนะคะ ตำแหน่งอะไร คุณต้องรู้จักที่จะแบ่งงานให้เขา เพราะไม่งั้นคุณจะหนักเองนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่างานเยอะนะ แล้วก็ถ้าเป็นลูกนะ อย่างที่บอกว่าทางเลือกเขากำลังมีเกิดขึ้น ดังนั้นคุณอาจจะต้องให้คำแนะนำเขาว่าเลือกทางไหน คือเราเป็นคนที่แบบ ถ้าพูดถึงลูกอ่ะ พ่อแม่คือคนที่แบบรักมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ปรารถนาดีสำหรับลูกนะ ดังนั้นเราจะมองเห็นเลยว่าเขาเป็นคนยังไง เราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กนะ เขาเป็นคนยังไง เขาชอบอะไร แล้วเขาน่าจะไปได้ดีทางไหน ก็คือ ให้คำแนะนำประกอบการตัดสินใจนะ แต่อย่าเป็นเจ้าชีวิตนะ สุดท้ายแล้วก็ขอให้เขาได้มีโอกาสได้เลือกชีวิตเขาด้วยนะคะ สำหรับเรือนอริอย่างที่บอกว่า ระวังคนนินทากาเลหรือว่าระวังคนที่เข้ามาไม่คิดแบบเรียกว่าอะไรนะพูดจาไม่คิดนะคะ ทำให้เรารู้สึก หวั่นใจทำให้เรากังวลทำให้เราเสียชื่อเสียงดังนั้นเนี่ย พวกนี้จะเป็นถือว่าอริแต่ไม่ได้รุนแรงเพราะว่าทำอะไรแบบระคายผิว ได้แค่นั้นดังนั้นอย่าได้ไปถือโทษโกรธปล่อยผ่านไป นะคะใครทำไม่ดีกับเราในเดือนนี้นะคะจะแพ้ภัยไปเองแล้วเขาจะได้รับผลของเขา นะคะรับผลกรรมของเขาเองนะคุณไม่ต้องไปกังวลนะคะถ้าเราทำดีอยู่แล้วปล่อยผ่านไปเลยนะคะ มาพูดถึงในเรื่องราวความรัก อัศวินถือถ้วย หนุ่มหล่อสาวสวยชาวกรกฎ นะคะบอกเลยว่าคุณน่ะเป็นดวงแบบมหาเสน่ห์นะ ไปที่ไหนทางไหนคนก็รักคนก็เมตตา นะคะคนก็ให้ความช่วยเหลือดี เดือนนี้นะคะทำงานค่อนข้างหนักก็จริงนะแต่ก็ถือว่ามีตัวช่วยที่ดีทำให้ งานที่คุณคิดว่ามันจะติดขัดมันก็ราบรื่นขึ้น สถานการณ์ความรักล่ะเป็นยังไง เดินทางบ่อยทำงานเยอะกันทั้งคู่ ถ้าเป็นคนโสดคืองาน ล้วน นะคะแต่ก็มีความรู้สึกว่า มีคนดีๆเข้ามานะแต่คุณยังไม่เลือกเท่านั้นเอง คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของงานก่อน ทำงานก่อนหรือคุณอาจจะ เจอกับรักทางไกลที่กำลังเข้ามาหรือกำลังคุยกับ คนที่เป็นรักทางไกลอยู่เช่นต่างประเทศต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะมีความรู้สึกว่ามีความรักแต่อยู่กันคนละที่อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่นะต่างคนต่างทำงานหนักไม่ค่อยมีเวลาก็หาเวลาดูแลกันด้วยนะคะ แล้วก็บางทีก็อาจจะเหมือนกับถ้าเกิดเราอยู่ไกลกันไม่มีเวลาก็ต้องหาเวลาที่จะไปเจอกันบ้างนะคะ มาดูต่อสำหรับโรคาพยาธิค่ะช่วงนี้อาจจะระวังในเรื่องของลูกหลานในครอบครัวเราเจ็บป่วย นะคะระวังในเรื่องของการยกของหนักนะคะปวดข้อปวดกระดูกนะในช่วงนี้แล้วก็ระวังในเรื่องของการใช้เงิน นะคะให้อาจารย์แนะนำว่าให้ทำบุญ นะทำบุญตามจิตศรัทธาจำนวนเงินไม่เกี่ยวข้องนะคะ1 บาทเท่า100,000เท่า1 ล้านเท่ากันขึ้นอยู่กับเจตนาบุญที่ดี ทำบุญสักหนึ่งอย่างนะเป็นการสะเดาะเคราะห์เช่น การถวายหยูกยา นะคะหรือการทำบุญให้กับมูลนิธิสงฆ์พระสงฆ์ที่อาพาธหรือว่า ทำบุญกับมูลนิธิในโรงพยาบาล นะคะได้ต่อชีวิตคนได้ช่วยเหลือคนแล้วคุณจะดีขึ้นนะใครเจ็บป่วย กระเสาะกระแสะนะคะหรือว่าเพิ่งดีขึ้นอาจารย์แนะนำเลยทำบุญนะทำบุญกับคนตกทุกข์ได้ยากกับความเจ็บป่วยนี่แหละอานิสงส์แรงนะคะ มาดูต่อในเรือนของสุภะกันบ้างสุภะ ช่วงนี้จะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าคุณ play safe สำหรับตัวเองทำอะไรรอบคอบแล้วมันจะดีกับตัวเราแล้วก็เหมือนกับ protect ตัวเองอะ ถึงแม้ว่าจะมีคนที่ชอบบ้างหรือไม่ชอบบ้างนะคะอันนั้นคนที่ส่วนไม่ชอบก็ให้เป็นปัญหาของเขาไปนะคะเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะไป ไปตอบโต้หรือว่าไปทำให้เรื่องมันแย่ลง เพียงแต่ว่าให้คุณปล่อยผ่านไปอย่างที่อาจารย์บอก แล้วทุกอย่างมันก็จะราบรื่นเองนะคะ ไม่มีอะไรทำให้คุณเสียชื่อเสียงได้คุณยังรักษาคุณงามความดีคุณอยู่ แล้วก็งานเยอะคุณต้องรู้จักแบ่งเขาเรียกว่าอะไร แบ่งงานที่ดีด้วยนะ เพราะไม่งั้นคุณไม่รู้จะเอามือไหนไปทำและงานหลายอย่างนะคะ กัมมะ กำลังเริ่มโปรเจกต์ใหม่มีโอกาสใหม่เข้ามานะคะ หรือเป็นโปรเจกต์ที่คุณกำลังลงมือทำอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณได้ประสบความสำเร็จได้นะคะ หรือบางทีก็จะได้ลูกน้องใหม่ที่ดีนะ ลูกน้องมาช่วยงานดีนะคะสำหรับลาภะค่ะ โชคลาภจากผู้ใหญ่นั่นเองนะ ไปเจรจากับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ให้คุณนะคะ ไปติดต่อกับธุรกิจกับนักธุรกิจใหญ่ หรือว่าคนที่เขามีความชำนาญ เขาก็ให้คำแนะนำคุณดี หรือว่าให้โอกาสในเรื่องธุรกิจคุณดีนะคะ แล้วก็บางคนเกี่ยวข้องกับโชคจากต่างประเทศนะ ธุรกิจต่างชาติต่างภาษา เดินทางต่างประเทศจะมีโชคลาภ หรือทำธุรกิจกับต่างประเทศจะมีโชคลาภนะคะ แล้วก็ใบเรือนวินาศค่ะ เห็นไหม The Devil นะคะ เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา ดังนั้นเนี่ยเราทำบุญกรวดน้ำอุทิศบุญส่วนกุศลให้ไปนะคะ สวดมนต์ก็แผ่ส่วนบุญให้ไปนะคะ ผลบุญผลกุศลจะตกที่ตัวเรานะคะ แล้วก็แผ่ให้เขาไปนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนก็ต่างมีชีวิตของตนเอง อย่าได้มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีคนที่อย่างที่บอกรักและชอบเรา แต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ตามนะ ถ้าเราไม่ได้คิดว่าเราจะไปทำร้ายทำลายใคร คุณงามความดีจะโปรเทคเราเองจะปกปักรักษาเรา เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกว่าวันนี้คุณมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ใครคิดไม่ดีกับเราก็จะแพ้ภัยไปเองนะคะ ใบสรุปค่ะ ใบสรุปดีมากเลยนะ ใบสรุปใบนี้นะคะ ดวงชะตาชาวกรกฎนะคะ จะมีเขาเรียกว่าโอกาสดีนะคะ ดวงชะตาฟ้าเปิด ได้รับการถูกเลือกไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โยกย้ายงานสอบบรรจุงานได้นะคะ สอบเลื่อนเงินเดือนได้ สอบผ่านโปรนะคะ สอบสัมภาษณ์งานผ่าน สอบเรียนต่อผ่านนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องความรักดีๆด้วยนะคะ จะมีโอกาสใหม่ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ถือว่าเป็นใบสรุปที่ส่งพลังมากๆนะคะอาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่นะคะ เทพพยากรณ์ ท่านจะสรุปดวงชะตาชีวิตชาวกรกฎอย่างไรบ้างนะคะ ขอเริ่มต้นที่ใบที่1กันเลยนะคะ ใบที่1 ว้าว beginning นะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ รีเซ็ตตัวเองใหม่ ตั้งเป้าหมายใหม่ ถ้าคุณอยากดีมีโชคมีชัย คุณให้ตั้งเป้าหมายที่ดี แล้วก็เป็นโพสิทีฟกับดวงชะตา แล้วสิ่งดีๆจะดึงดูดนะคะ อย่างที่บอกพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ถ้าคุณคิดอะไรที่มันเป็นภาพลบพลังลบก็จะได้สิ่งลบๆเข้ามา ดังนั้นดึงพลังบวกให้กับตัวเอง แล้ว completion นะคะ ทุกอย่างจะสำเร็จสมบูรณ์ นะคะ อย่างที่คุณกำลังกังวล เอ๊ะ ฉันจะทำได้ไหม จะดีขึ้นไหม ธุรกิจจะไปได้ไหม สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ได้ อย่างสวยงามนะคะ ใบต่อมาคือการยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางอย่างก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ้างนะ ปรับฮวงจุ้ยใหม่ การปรับโต๊ะทำงานใหม่ การปรับเปลี่ยนการตัดผม บางคนอาจจะเปลี่ยนทรงผมใหม่ เปลี่ยนบุคลิกใหม่ให้ดีขึ้น สวยงามขึ้น หล่อขึ้นนะคะ ดูดีขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะ เปลี่ยนลบภาพเก่าๆ หรือสิ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนยึดติดนะ ปล่อยผ่านไปอะไรไม่ดีก็สลัดทิ้งไปบ้างนะคะ อย่าไปยึดติดกับมันนะคะ ปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นดีกว่านะ บางคนเดินทางบ่อย นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การแบบว่า เขาเรียกว่าเดินทางไปติดต่อเจรจาหลายที่หลายทางนะช่วงนี้ ว้าว ฟอร์จูนค่ะ ขอพระแม่ลักษมีประทานพรนะคะ พลังเรืองแสงขึ้นมาเลย นะคะ ขอให้ท่านดลบันดาลให้คุณประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นโภคทรัพย์สมบูรณ์พูนผล ความรักสมบูรณ์พูนผลนะ อะไรก็ตามที่เป็นบุญภาวาสนาส่งในเดือนนี้นะคะ จะเข้ามาตามดวงชะตาเลย ถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสดีมีโชคแล้วนะคะ ชาวกรกฎทุกท่านนะ อาจารย์ก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ พุทธังสำเร็จ ธัมมังสำเร็จ สังฆังสำเร็จ สำเร็จด้วยนะโมพุทธายะนะคะ สำหรับใครที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคล ก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก หรือเรื่องราวที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ